มาทุกคนเบืองนี้คือแบบมาอืนี่แม่เดี๋ยวค่อยเดีแบบนี้ก่อนไปตรงนี้เอาร่างหยีบได้มาตีนได,สดน้สบายดีทุกคนสบายดีที่ทุกคนเด้อยินดีตอนขับขอ้อมโซ่ยังลาน้อยสาวลาว นี่ทุกคนเปิดคลิปมาเมี้กะนี่ของดีมาอ้างทุกคนทุกคนก็คือนี่เห็ดปวกเห็ดป่วนนี่บได้ไปหาบอลอื่นบอลไก่เลยนะทุกคนไปพ่อยนนั่นพคอยสวนสวนภาคทุกคนสวนบอลที่เฮาวันอหาโน้ตไม้ให้แหละทุกคนโนไม้สองกว่อแหละเฮาวันแดนทายทุกคนเบิ่งอยู่เดี๋ยวแล้วก็สิขึ้นไหนทุกคนเบ่งเนาะคลิปเห็ดปวกเขาได้ทายไว้มันเศร้านิดน้อยนึงเดี๋ยวเขาขึ้นให้เบิ่ง ถ้าทุกคนนีเห็ดป่วกทน่้ขาได้ก็คือเห็ดปวงจิกนะทุกคนหรือวเห็ดปวจอมดำาทุกคนมาถอกโซเอฟซีเลยอันนี้ก็คือแมนเกิดอยู่ใกล้บ้านนะทุกคนแบบบบได้ไปหาอยู่ไกลเลยน้องเกิดอยู่แบบอ้อมต้นกล้วยนะทุกคนเหงากล้วยขนาดกระสออขนาดอาดอกนีงามๆไม่มีกัดสิมาแกงกินแรงนะทุกคน สอ,อนขนาดนี่มีเลยดอกนะ้ำงาเลยใน้อฟซีนี่ทุกคนดอกน้อยจะเป็นดอกเนยน้อยนี่นะเขาได้ทายไว้ทุกคนเดี๋ยวเขาจะขึ้นใ้ F C. เอฟซีเบิ้งะสะอ่อนขนาดนะั้นทุกคนเก็บไปก็ยสะอ่อนไปนำขนาดตัวนี้เม่เขาจะได้แบ่งออกไปน,น้อยนึงแล้วว่าจะไปแหงในตู้แกงทุกคน อันนี้กัไปพ่อน้ำกันกับนาบาวมือเศ้านี่พ่อสองน้าหลานเปินเก็บสองคนเก็บกับนาบาวน,นะทุกคนมันนนาดานสองน้าหลานเก็บเห็ดนี่นะทุกคนเอาสีะ้่สมแล้วกรสิกงแรงขี่ซุ้มก,กันกับนาบาวนาสาวอย่างนั้น,นแหละขางอย่างนี้นทุกคนบับน,นี้นี่มันเกิดทุกป,ปีเลยพี่กายนี่หันนาบาวพ่อทุกคนพี่กายนี่นาบาวกับพ่อพ่ออยู่บันี้แหละ วันเกิดในสวนเท่านัรนปีนี้อยากเกิดหน่อยเนี่ยนอยนึงย้อนว่าเฮาอ่ได้ไปขุดอ่างกรกไคนบาะเห็บโบกบเลี้ยงกบไปห้าแหละแล้วหัวเป็นโบเหตุปวกแลวกะได้ยุติโบกบเลยนะทุกคนเพราะว่าขั้นสมุดขุดไปก็คือเหตุปวกสิโบเกิดก็เลยว่าโบกบกที่เขาขุดได้กับแม่มันัด้นกัคือสิได้ยุติไปก่อนแลทุกคนถ้าสมุดไปขุดก็คือสิเสื้อเหตุปวกคือสิหายไปเกิดเท่าหละ ไม่ได้กัดยื่อเงินนะทุกคนโบได้ไปนาเมยเพิ่นกับ่บสบายนะทุกคนเพิ่นได้ใส่น้ำเมื่อยกับเมื่อยจากการลงนาเท่หละเขาก็ได้ยื่อเงินน้ำเมย์คอกับปเวียกมาโดนโบได้ไปนาสองมือแล้วครับเมื่อวานนี้หันเมย์เมย์กับไปนานะทุกคนแต่ว่าเขาหมดโบได้ไปนะทุกคนแต่ว่าก็ยังได้เบิ่งหัวยื้อเงินเท่าไรตว่าเมื่อวานนี้เอาหัน เจ็บท้องนุ่นคนเจ็บท้องเมีนป้าเจ็บได้เจ,บจบบ็บว่าจนบ่ได้ไปนาไปบ่ได้นุ่นคนก็เลยว่ากาว่าให้น่เศร้าพุ่นแหลเศร้าเจ็บท้องพุ่นแหละเขาชีได้ไปมื้อนี้กันยังงั้นเจ็บดูแต่หักมือเจ็บหลายเพั้งเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้น้ำตาจนอ่อนนุ่นคนนาก็คือสิได้พักก่อนเปล่าไปก่อนดวัวรู้ยคนไปดำนุ่นคนจ้างไผ่กับโบได้คนตัวเองกับาาบ้คาเบิ้ด รอค่ะฟังเบิรงเมือ่ออืนนะทุกคนว่าสิจ้างคนแด้บอตอนนี้เมย์เป็นกะใส่หน้าแล้ทคนเขาก็ได้เบิรงเมย์แล้วก็เบิรงนมวพ้อมแต่ว่ายังดีมวอนี้ก็ได้ไปพ่อฟงดีนัยทคนสิได้กินข้าเสือแทบเห็ดแกงเห็ดป่วกซุเมย์กินเซือแทบมันแรงว้าได้หลายตื่นเลยทุกคนเบิเห็ดกลวงเลยทุกคนเห็ดกระจิกแต่สะอ่อนขนาดที่ส้มแล้วก็เสียเอาไปลางเลยคนแกงกินแรงกินแต่ว้นงเลยมี้ ซสำซาเฮาสอมเห็ุเรียบร้อยแล้วคนเดี๋ยวเฮาจะพัดเบรกอ่ะขึ้นคลิปวิดีโอนั่นคนที่เฮาเก็บร์เอาเอาภาพบรรยากาศเก็บกกใไปขวบของคนเบิรนเดิ้ลนัคนขันไวก่อนนัคนแต่ภาพมาก็คือเฮากับที่สอมได้แล้วคนไปทุกคนให้ทุกคนไดยเบิรงภาพบรรยากาศเก็บใไปขวบของกองมะเช้านี้ก่อนหายดอกเบี้ยวร่างเหยีบได้เมื่ตีนเด้อได้ในมือฮันฮันเอออะไรอะไร พนดปี๊พูดโอ้ยแน่มันหดฮัทพูดมาออกเลยได้นี่นะมันออกน้ำหลังเนาะโอ้ทุกคนกลอดภัยบอลนั่นบอลปลอภัยเอาเลยนี่บอลหาหน่อไม้เลยเห็ดปวกเขาออกออกใกล้เนียนขนาดเลยป้อนย่น้ำมันปุ๊บเลย อ้าวอ้าอ้าวเราเป็นคนกอกล้วยแล้ว่อวาอันน้ถอๆกอบกล้วยเท่านั้น่ยัลสุดเลยอวมนยังสุดกอกล้วยขนาด มันไม่เป็นเห็ดปวกดอกผิดอันห็ดต้นกล้วยตอ, <c oughs> <c oughs> อเกิดอยู่นี่เลยอ้าสะออนตอนนะ<ไ>ั้นตุ๊กตีอคนคุณอะันมันมันเกิดซองมือมือได้น่งต,ติดมันดอกกลวยไปเลยนะ<ไ>ขาดขนาดเว้ยูมซนี่กัมาเอาหัวจิใครได้ไมาเอาหัวจริานีา่กัมา มลหัวจิใครต่บ่ได้มาน่ายนี่ยเดีเดี่ยแทมันแทงใบอันนี้คุคนอุคมองของอลิคอมแทงอันนี้ขึ้นมาท่อันนี้อ๋อ๋ยออาอ ที่สิบเจ็ดว่ะอไปแล้วพี่กายนสิบอะไรเจอกาอ้ดอกนี้ใหญ่ขนาดอา่โอ้ท <laughs> ่นเบอร์ท่านในยามันเขีย <laughs> นได้แกพอที่อยากจะเดินจีว่เอา้า <laughs> วมาทุกคนเมืองนี้คือแบบลาอืมนี่แมนเลยดำ<ม>ดำแม,น,<ด>ำมนเลยนะแมนเลยคตะกี้ สายสะอ่อนขนาดเลยคุณต้องได้เบิ่งดีๆได้นี่เออน่าจแตว่าเบิ่งนค่ะๆมันสเหยียบมันไปไม่ต้องรักไม่ตัดที่ลานนี่โอ้โหมีมีดเนาะพี่แกชดมีดพอดีเงินขึ้นเนาะพี่โคตรจุน่ายวนว้าเป็นอย่างชิบวได้เต็มตาเต็มตาทุกคนย่างมันนี้อีกซีซีซีชิบว์นั่นโบเบิร์คักๆนี่โบเห็นเลยนี่เออ ้บนี่ทุกคนพี่วอนก่อหญ้าอ้ายเลยใครมีข้ามีอะไรเนี่ยมีเซลีเซียค่ะเซเลเน่โอนขนาดตะกี้หั่นก็เคยเกิดบันนี่หั่นต่ว่าหักเกิดแบบอันเป็นดอกอันเห็ดปวกอันนั้นเห็ดปวกจอมันเหลืองฮะโบลนเห็ดปวกอันนี้ตะกี้นี่ก่อไข่มีตะกี้ไม่ไมอยู่ที่เป็นจุ่มๆอยู่ที่ละ ว้าวคุนป้าทุกคน,น,นีจปึกเลยจ๊จเะอากระดอกมาเนะโศกแคบมนเนอูเก็บตอนนิเก็บอยู่พูดลามาหอยที่นั่นคุณมีสีอนไยที่ตรงนี้ลองยิบด้วยลงยมัได้เบิกขาไหทุกคนโมค,คิดว่าสิมีก็เลยว่าจับสาลองออาบางกนป้าทุกคน โอ้ทุกคนทีนี้บอโอ้จับสาดออกทีนี้เจอของแท้มาทุกคนหลังจากทดิฮองส่งเห็ดเรียบร้อยแล้วอากาศจะมาล้างเห็ดนทุกคนเป็นตัวไหนเนาะทุกคนเบิ้งคลิปเก็บเห็ดอยู่ในสวนทุกคนมวลวัลทุกคนถึงก็จะสะอ่อน ไปเบิ่งคลิปคือระยะสะอ่อนนะคนนี่เอาเป่งน,น้ำเขาจะาน้ำสะอิดมมนเขาจะแช่ไปก่อนทนะคนแล้วเขาจะแช่เกลือเพราะว่าที่ดินน้องจะไหลออกมาแช่เ,เกลือก่อนทนะคนประมาณสิบนาทีทนะคนเขาก็จะมาล้างมาทุกคนแล้วตอนนี้เขาก็เตรียมเครื่องล้างพักเรียบร้อยแล้วแต่งงยนาดน่างเรียบร้อยทนะคนสิมาเริ่มแกงในตัวขเขาเลย่อยๆนคน,นข้างหม้อกัน ใส่น้ำยานางน,นะคะน,นนี้เมนี่เอากะชิกแกงอะ่ะเห็ดป่วงน้ำส่น้ำยานางข้างหมอไว้โดนข้างหมอไว้โดนในเนื้อหนึ่งนะทวดตามด้วยหัวชิคาย อเมียทีอบอกอะไรกระเบ้า,นนนา,เาแล้วคนนั่นดำหนาว่ะโอเคมาทุกคนมาตามาํำกรบเบือกันเลยรอถ้าหมอกดมาทุกคนนี่จะต่ำกระเบืออะไรกันแซร์ส,สเกตดีพร้อมช่วงนี้กระยักแบบมันมาน hit ปวดเลเนะไหมเนาะช่วง hit ปวด แม่ตัวนี้นี่แบบโ่ออ่ดีขนาดแล้วคนเกิดอยู่ใกล้เงินขนาดเลยแ,แต่ว่าปีนี้หันเกิดบัหลายเท่ากีกายนี่ปีการนี่เกิดลายอีบัวเลยไปเนานานทุกคน ตอนนี้เขากัะตัมเขาเบื่อเรียบรอ้อยแล้วนคนกะสมาเริ่มเอาเห็ดลงแล้วเพราะว่าหมวกระิ่มห้อแล้วนะคุเอาสีเอาในี้ใส่พิอมเพื่อว่าตัวสองนะคุถ้าสมมติว่าเขาแกงเห็ีดเหงาเ่าใส่ค้าสมมไก่เป็นสีแดงนเขาจะผู้เกียน,นจะมีเห็ดเบื่ออยู่นะคุณเ่ว่าแก่จะทื่จะหัน่นใส่กับส่วนลายกับกลิ่นกลิ่นได้นะคุณก็ได้มีสีแดงเพราะว่าเขากบบเลือกเอาเห็ดที่แบบมันกลิ่นได้ตัวเด็กที่มันมุมมันใจเขาก็เลือกออกนนคน เขาเบือที่เขาตัเลยเขาเบือนี่มันตังคนแบบเพียนเลยเนาะทุกคนรูส้สกวา่านะั่ยานาอยาหน่อยเนาะบันาะเ้างตื่น้ำล่างกระเดะทุกคนนำเห็ดตัวงเขาลงเลยว้าทุกคนเพือนี่แบบสุดนี่กินแบบจุกๆเลยก <laughs> ินแบบจุกใจไปเร <laughs> ื่อยเครื่องหมอ้อ ตึงหมอยัย่วๆเลยป้ากดจะปวดบางคนนี่แกงเห็ดปวกเขากะสุกแล้วบางคนทีนี้มาเริ่มเอาผักลงเลยผักเขากะใส่ลายลายบางคนมันนี่กะนี่ผักใส่แล้วก็ผักนั่งตู้เม่บอกว่าแม่มาใส่ลายลายรู้หมดเมยว่ะรสชาติแบบโอู้ตาย า<อ>มาตักเลยบบบนี้ทุกคนตักแล้วเดี๋ยวเัาจะซูมให้ทุกคนเบิดใกล้นะทุกคนเดี๋ยวหิวเข้า វ wow, ៉ आ, <small> <small> <sharp <sharp ាពួកគេងហេតបាយดอกจุ mm -hmm. ้มមកเด้อกินข้าวแลกันដែរตะแซ่บขนาดเลยเหยียบแผ่นនេះអត់ទៅឡើងទៅខាងជើង คุกกว่าจะเอาบุกหาของเปนหลทเบิ้มิชลีก็ยังไผมถ้าออกมาจู่ตอเมออกมันเป็นตุ่เียไอ่เจ้าได้บอกอะไรไอ้ดีตู้นอนกับว่านั้นออกอยางมื่อนี้นะเม่เห็นียเอาได้ยินตู้แฟงเต็มตาเต็มตาตู้นอนจะเบงล้นอื่นเน รุนวานรุนรานนะครับรังกันมาหยาดทุกคนแกงห็ดป่วกน้ำกันเด้อทุกคนเห็ดป่วกกับเก็บอยู่ใกล้เงินเราแถววะโอ้ยเขาจะหลักเก็บพอดีอ่ะน้ำเลยนะเออช่องมันลุกอยู่ในโอ้เออวักวาเขาอยู่นอกเขากำลังเห็นแล้วกินหไอีแม่คนนี้คือว่ามิดอยู่เบิ้งอยู่นอกแล้วต้มเขาเปลี่ยนขอดคันมิดเองวันนี้โอ้ยเขาแกงพอดีเหรอเขาเห็นวะเออบุรีเห็นเออเป็นไปชอง เคนมาแต่ดงแล้ <บน S 1> วเคนไปโซ่ขอโทษนะทุกคนโทษตัวกูหมดอยู่เนาะหวานไม่เคยหรอกเอ๊ะบัวลอยโทรหาเห็นใต้ตาโรชค่อยโทรหาผมดูรถเตารถเตาเงินเตา,าอย่างโบมีห้องตรวเข้าหนึ่งกระยาเข้าเจ้ากระยาบันกินทั้งสองเจ้าต่างเขาหน้าเาด้วยเมากัจะค่อยนู่นี่คุ้มป้านคนดอกจุ่มให้จุ่มวะ น้ำพุดธุทธหวานเป็นยังไงนี่นนโอเมื่อบ้านแล้วแซ่บแบบดู้ออกก็ชื่อเครื่องจริงจุกๆเลยน้ำมันก็ว่าแซ่บมากถ้าเจอกินเขาายหรือมันหวานอยู่ไซน,นอ้อ อ่ะมาไหแม่กินแกงเห็ดปวกนั่นแต่หาแล้วบวม่มากกินหรนะ<จ>อแม่อยู่ใส่เจ้าอยู่ใส่เดี๋ยวนี่ฮะเออโอ้ยเอาได้เห็ดปวกไลยแล้วเมื่อทรงตัวน,นน้อจับกระได้ฮฮฮอืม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  Down, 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 down.